Castrol Power One Ultimate สมรรถนะที่น่าทึ่ง
เย็บบ้างฉีดบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่
อ๋อ ให้หมอเย็บล้วนๆเลยใช่ไหมฮะเอาจอยขึ้นมาเลยครับ
อีจอยอีจอยมานี่
ไม่ใช่อีจอยที่บ้านค่ะเออจอยเกมค่ะ
อ๋อ ต่อ ต่อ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 
ลิงเล็กยกลำไยใหญ่พูดครับ
ลิงใหญ่ยกลำไยเล็กลิงเล็กยกลำไยใหญ่
อย่างเงี้ยคุณลบหนึ่งนะทั้งสองท่านเนี่ยนะครับหาของในบ้าน
สมมติเป็นจอจานก็แบบเป็นเงี้ยเหรอ
โอ้โหคุณฟังดีเหมือนกันเนอะคือแล้วแต่ลีซอร์เลยเพราะว่ามันเป็น
อย่าทำมืออย่างนั้นอย่าทำมือ
Castrol Power One Ultimate สมรรถนะที่น่าทึ่ง
สวัสดีครับขอต้อนรับนะฮะทุกคนนะฮะเข้าสู่รายการ Changsuek Challenge นะครับโดย Castrol Power One Ultimate นะครับวันนี้อยู่กับผมนะฮะแล้วก็แขกรับเชิญของเรานักกีฬาทีมชาติไทยวันนี้ขอต้อนรับลีซอ ธีรเทพ วิโนทัยแล้วก็ซานิ นิภาภรณ์ครับสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ
สวัสดีค่ะ
คุณสวยขึ้นหรือเปล่าเนี่ยฮะคุณซานิ
เออมันต้องมีการพัฒนากันบ้างนะคะแตงโมของบางอย่างมาจากเงินล้วนๆน่ะที่จะไปพัฒนาได้
เออ
มันพัฒนาด้วยอะไรด้วยอะไรฮะวิธีการแบบไหน
เออเย็บบ้างฉีดบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่
อ๋อ เพลงล่าสุดของเธอคือเพลงอะไรวะลีซอ
เอ่อ เพลงคนอื่นที่เอามา cover อะรู้สึก เรื่องอะไรวะ
เออใช่เก่งมาก
ล่าสุดเนี่ยผมได้ข่าวบอกว่าคุณยิงประตูเนี่ยกำลังจะครบร้อยลูกคุณครบหรือยัง
ผมขาดอีกสิบสองประตูครับเล่นมาจะยี่สิบปีแล้วนะครับยังไม่ครบร้อยสักที
<laughs>
อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะวันนี้มีสามเกมนะครับอธิบายง่ายๆมีสามเกมถ้าหากว่าใครชนะสองจากสามนี่เป็นผู้ชนะเลยนะครับและที่สำคัญทุกคนสามารถมีส่วนร่วมกับเราได้นะครับในการเป็นผู้โชคดีนะครับทายผล
ครับ
challenge เข้ามาสำหรับของรางวัลนะครับจะเป็นเสื้อฟุตบอลทีมชาติไทยพร้อมกับลายเซ็นนักกีฬาฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับส่งให้คุณสิบรางวัลต่อสัปดาห์เข้าไปที่ Facebook Castrol Motorcycle Thailand นั่นเองครับถ้าหากว่าซานิและลีซอพร้อมแล้วนะครับเราไปเข้าสู่ challenge ที่หนึ่งครับ คุณเคยเล่นเกมฟุตบอลถูกไหม Pro Evolution เอาจอยขึ้นมาเลยครับ
อ่ะไอจอยอีจอยอีจอยมานี่
ไม่
อีจอย
ไม่ใช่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 อีจอยที่บ้านค่ะเออจอยเกมค่ะ
อ๋อ ต่อ ต่อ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 
ระบบออนไลน์มันก็เล่นกันยากอยู่แล้วก็ต้องมานั่งแก้ให้กันอีกนะคะเหนื่อยนะคะเนี่ย
เดี๋ยวคุณแข่งไปนะลีซอใช้ทีมชาติไทยนะครับแล้วก็ซานิเนี่ย
ครับ
ครับ
ใช้ทีม Castrol Power One Ultimate นะฮะเกมแรกเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่าเดี๋ยวเราจะมีคำพูดหรือประโยคปริศนาให้คุณนะครับพูดตามพูดถูกบวกหนึ่งพูดผิดลบหนึ่งเราจะถามวนไปเรื่อยๆ
อืม
ครับ
ขณะที่เล่นเกมกันไปอ่ะเกมมาเลยนะฮะคุณถนัดเกมฟุตบอลขนาดไหนฮะซานิฮะ
ก็ดิฉันถนัดเรื่องฝากโอนถอนตลอดอย่างนี้แล้วค่ะ
เขาถามถึงเกมฟุตบอล
เดี๋ยว ขออนุญาตนะฮะชุดนี้อาจจะไม่ได้มีลีซอนิดนึงนะฮะ
เนี่ยอะไรถามตอนแรกไม่เล่นละวางจอยดีกว่า
ของเอ่อซานิเป็นรวมดาราโลกเลยนะฮะประโยคปริศนาเดี๋ยวผมให้ลีซอเริ่มก่อนเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะฮะคำแรกอ่ะลิงใหญ่ยกลำไยเล็กลิงเล็กยกลำไยใหญ่พูดครับ
ได้ฮะ ครับ ลิงใหญ่ยกลำไยเล็กลิงเล็กยกลำไยใหญ่
อ่าลบหนึ่งอย่างเงี้ยคุณลบหนึ่งแล้ว
ทุย ลิงลิงเล็กยกลำไย
ผิดครับลบอีกหนึ่งมึงเล่นเกมไปด้วยสิมึงไม่กดเลยเนี่ย
ทุย ผมกำลังสมาธิ ก็นี่กดอยู่ก็ถึงพูดไม่ถูกได้ไง
อีกคำหนึ่งมึงพูดสิ
อ้าวอะไรคำว่าอะไรอ่ะลิงลิงลิงเหรอ
ให้อีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะคุณเป็นพิธีกรคุณจะเรียกแขกรับเชิญมึงไม่ได้นะคะ
มันคง มันคงมันคืออะไรอ่ะ
ให้ถูกเอาให้ถูก
ไอ้ลิงลิงเล็กยกทุยลิงเล็กยกลำไย
ไปไป
ลิงใหญ่จะลิงเล็กอยู่ได้อ้าวลบสามพอก่อนผมข้ามอ้าวหนึ่งศูนย์เลย
ใหญ่ อะไรวะ
ซานิยิงเข้าไปแล้วเรียบร้อยคุณมัว
เนี่ยโอ้โห เสียสมาธิชิบเป่งเลยครับผม
อ่ะซานินะครับตาคุณบ้าง
โดนยิงซะแล้ว
ประโยคคำพูดปริศนาของคุณคือหมึกหกรถมุ้งมุ้งหดหมึกหมด
ครับ หมึกหกรสมุ้งมุ้งหดหมึกหมด
เอ้ยบวกหนึ่ง
เฮ้ยมันช้าไปบ้ามันช้าไปคุณต้องพูดเร็วกว่านี้คุณซานี
เจ๋ง
ถือว่าเร็ว
คุณพูดช้าไปครับ
หมึกหกรสมุ้งมุ้งหกหมึกหมด
ถือว่าเร็ว เอออันนี้ก็ถูกด้วยบวกสองเลยเมื่อกี้ผมว่ายากไปเอาง่ายๆหน่อยเพื่อให้ลีซอร์ตีตื้นมานะครับซูฉีชี้ชูสีชูสีชี้ซูฉี
ครับ หมึกหมดรถมุ้ง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคือมึงยังพูดไม่ถูกเลยแล้วจะให้กูพูดถูกถูก
เกลียดเกลียด
กูพูดถูกแล้ว
มึงเอาใหม่ดิ เอาใหม่เอาใหม่
ผมพูดถูก
เอาใหม่ซูชิสีซูชิ
ลบหนึ่ง เขาไม่ได้เป็นเพื่อนกันมึงฟังมึงใช้สมองเขาไม่ใช่เพื่อนเขาไม่ซีนึกออกปะเขาชี้เขาชี้
เฮ้ยเขาไปซีกันตอนไหนอะ ยากว่ะ
ซูชิชี้ซูชิ
นี่มึงจะชี้คนเดิมไม่ได้มึงต้องชี้คนอีกคนนึง คุณลบคุณลบไปแล้ว
เอาใหม่ดิมันมีเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ขอทีมันมีใครบ้างนะมันมีใครมันมีซูชิ
นี่คุณ ขอ เอาใหม่คุณ
เออ
แล้วใครอีกนะ
คุณ
ชูสี
กับใครอีก
คุณแนะนำนะ จะพูดใหม่จะอะไรก็แล้วมึงเอาเกมออกไปจากมือกูก่อนเนี่ยลุงรำคาญแล้วเนี่ย
ชูชู ตอนเนี้ย
คุณพักก่อนมาที่ซานิกวางขาวเข้ากลางเขา
มาเลย
คว้าขวานขว้างกวางขาว
กวางเขาขว้างกวางเขา
เดี๋ยวลบแล้วเดี๋ยวคุณเล่นไปด้วยคุณเล่นไปด้วย
ลบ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 
ลบหนึ่ง
ลบหนึ่งลบหนึ่งครับ
ขอขอ
อ่า
ขอขออนุญาตเคลี้ยงจอยออกไปที่อื่น กวางขาวเข้ากลางเขา คว้าขวานขว้างกวางขาว
โอ้ยเก่งเว้ยเริ่มเริ่มครึ่งหลังต่อนะฮะเกมเริ่มให้รีซอร์
เกมนี้เสียเปรียบ โอ้ยไม่ต้องพูดเรื่องเกมนะมึงอ่ะเอาเอาเกมในที่พูดดีกว่า
เราจะทิ้งเกมไม่ได้เราทิ้งเกมไม่ได้นะฮะผมให้คุณตีตื้นด้วยคำง่ายๆนะฮะส่วนผลลบเอ้า
ไม่ได้ ครับผม
เฮ้ย
เฮ้ยหนึ่งหนึ่งนี่ว่า หนึ่งหนึ่งตีเสมอโอ้
หนึ่งหนึ่งครับหนึ่งหนึ่งครับ ซานิซานิโดนยิงประตูครับ
มีโอกาสให้คุณบวกคำเพิ่มนะฮะฟังดีๆลีซอเช้าเปิดประตูโบสถ์เย็นปิดประตูโบสถ์
ครับ ครับ เช้าเปิดประตูโบสถ์เย็นเปิดประตูโบสถ์
เอ้ยมึงจะเปิดสองรอบทำไมล่ะ
<laughs> ขยันเปิดเนาะเราอ่ะ
เช้าเปิดประตูโบสถ์เย็นปิดประตูโบสถ์
โอเคถูกต้องง่ายไปนิดนึงทางซานิบ้างนะครับที่สาม
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแตงโมเวลากูพูดถูกมึงไม่ให้กูโอกาสกูได้ทำคะแนนขึ้นมาบ้างเหรอมึงให้กูพูดครั้งเดียวเลยเช้าเปิดประตูโบสถ์เย็นปิดประตูโบสถ์
นะฮะ อ่านะฮะอันนั้นถือว่าผ่านไปแล้วนะฮะ
กูสาพูดย้ำไม่ให้คะแนนกูอีก
<laughs> โถ
ผมไม่ได้ถาม
โถเป็นคนที่ลำเอียงประมาณนึงเวลา
ของซานิฮะต้องยากแล้วคราวนี้ต้องยากแล้วนะฮะยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
ลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
อ้าวลบหนึ่งลบหนึ่ง
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
อ่าผมให้คุณแก้ตัว
ไม่ได้ครับ
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
อ่าบวกหนึ่งนะฮะลิงใหญ่ยกลำไยเล็กลิงเล็กยกลำไย
อือหือ โอ้ยขยันกลับมา ลิงใหญ่ยกลำไยเล็กลิงเล็กยกลำไยไหล
ลบลบไม่ได้ไม่ได้เอ้าเข้าอีกหรือเปล่า
เอ
สองหนึ่ง
เฮ้ย
สองหนึ่ง
อ
โอ้โห
เฮ้ ยคุณคุณมาลวงด้วยลำไรไหลเนี่ยลำไรไหลมันไม่ได้เล่นน่ะดิ
เอา
เออ
แล้วผมขออนุญาต
ลิงลิงใหญ่ยกลำไยเล็ก
อ่า
ลิงเล็กยกลำไยเล็กใหญ่
อ่า แล้วก็สองหนึ่งจบเกมเลยครับจบเกมแล้วเกมแรก
เอ
โอ๊
๊
ยอะไรอ่ะ
ลีซอชนะในเกมแรกนะครับไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับ
อุ้ย คุณคะนี่มันเกมอะไรอ่ะ
คือไอ้ใหญ่ใหญ่เหรอ
แต่แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราต้องมาดูบวกลบคะแนนไงสิ่งที่คุณพูดถูกพูดผิดกันไปเนี่ยนะฮะว่าใครมีกี่คะแนนนะฮะตอนนี้ลีซอจากที่ทีมงานนับได้นะฮะคุณลบห้าเออ
โอเค
อย่าเรียกว่าแข่งดีกว่า
ซานิของคุณเนี่ยบวกถึงสองด้วยกันนะครับรวมแล้วเนี่ยนะครับก็เป็นลีซอแพ้ไป เกมที่สองเนี่ยนะครับมีชื่อว่าทีวี
ครับ
ซี Castrol Power One Ultimate นะครับเราจะมีภาพให้ทั้งสองท่านเนี่ยได้ชม สิบห้า วิ พอชมเสร็จแล้วนะครับเราจะมีคำถามให้ทั้งสองท่านเนี่ยตอบคำถามนะฮะสามข้อด้วยกันนะครับใครถูกมากกว่าเป็นผู้ชนะใน challenge นี้ไปนะครับใน ที วี ซี Castrol Power One Ultimate นะครับอย่างเช่นผมยกตัวอย่างให้คุณทายอย่างเงี้ยผมถามคุณเนี่ยถามง่ายๆเลยไฟในภาพมีกี่ดวงอะคุณตอบเลย
ครับ อืม
ฮะ คำถามง่ายๆเหรอ
มันง่ายตรงไหนวะ
อ่ะคุณจะมีโจทย์สามคำถามนะครับเพราะฉะนั้นพร้อมแล้วนะไป
เอ้ยอย่าเพิ่งแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
มึงก็เรื่องเยอะ
แป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึง
ขออภัยซานี้ด้วยนะครับ
โอ้ลีซอหน้าทองเหมือนกันนะคะเนี่ย
<laughs> เป็นเก้าอี้เขาเขาเขาเรียกว่าสไตล์อะไรนะ
ปาคีเซียง
โอ้โหตายแล้วเรียกยากซะด้วยพร้อมนะฮะ
ครับ
ไปครับ
เฮ้ย
สังเกตดีๆครับนี่ฮะเห็นหรือยังเห็นหรือยัง เห็นหรือยัง อ้าวถ้าคุณ
ไม่มีอะไร
เห็นอะไร
ไม่เห็น
ทำให้ Max Surprise
อ่ะ
อ่ายังไม่เห็นอ้าวอ้าวเห็นหรือยังเห็นหรือยัง
ได้ นอกจากสมรรถนะที่ได้รับ จาก Castrol Power One Ultimate สูตร
นี่ผมใบ้ให้แล้วนะ
five in one
หูย คุณ
กูรำคาญมึงเอาจริง
<laughs> นี่ครับเห็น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 ไหมเลขไมล์เท่าไหร่
Castrol Power One Ultimate
เห็นแล้ว
เออไม่ใช่คำถามอันนั้นนะ
สมรรถนะที่น่า
คำถามแรกนะครับจาก ที วี ซี Castrol Power One Ultimate นะฮะฉากงานเลี้ยงวันเกิดมีคนทั้งหมดกี่คนครับตอนเริ่มต้นเลยนะครับ
เดี๋ยว ผมตอบครับ
เฮ้ย
ว้าย
ถูกต้องทั้งคู่โอ้โห
ดูปุ๊บผมรู้เลย
โอ้มึงเก่งอะ
แล้วแต่ แล้วแต่
<laughs> มีเจ็ดคนจริงๆด้วยเก่งมากครับทั้งคู่ฮะข้อที่สองรถมอเตอร์ไซคันที่แซงตอนออกจากอุโมงค์ผาเมืองสีอะไร
เอ
ลีซอตอบฮะอ้าวเขียนตามน่าเกลียดนะตอบเหมือนกันนี่เขียนตามตีมือหักนะ
ยัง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 
ใช่ป่าวะ
ตอนนี้คุณโดนผมแน่
เออเออมันคุณคุณว่าสองสีเนี้ยไม่รู้สีอะไรอ่ะลืจะลืมแล้วอ่ะ
ไปเฉลยพร้อมๆกันครับ ที วี ซีจาก Castrol Power One Ultimate
สีอะไรวะ
นี่คือสีน้ำเงินเลยแล้วตอนนี้เมื่อกี้สีน้ำเงินไปแล้ว
นี่
นี่นี่
สีน้ำเงิน <laughs> ตานี้
ตายแล้วตาบอดสีหรือเปล่า
ไม่ไปดูคันหน้าเห็นคันหน้าป่ะคันข้างหน้าน่ะเห็นป่ะคันหน้าเห็นไหมน่ะ
คันหน้าก็สีดำคุณ
อะไร
ไฟมันสีแดงเห็นป่ะล่ะ
โอ้ตายแล้วให้ดูสีรถไม่ได้ดูสีไฟนะฮะ
คุณไม่ชัดเจนนะคุณไม่ชัดเจนนะเนี่ยผมเสียคะแนนนะ
ผมถามเลย พ่อของคนขับชื่ออะไรตอบรีซอร์
อาคม
ถูกครับ
เฮ้ยจะบ้า
ถูกบ้าอะไรล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไงล่ะ
ข้อที่สามนะข้อที่สามนะฮะฝาน้ำมันเครื่อง Castrol Power One Ultimate
อ่ะ
มีสีอะไร
ไม่เล่นแล้วกูกูเลิกเล่นแล้วกูกลับบ้าน
มีสีอะไร สีทองกับสีขาวนะครับเดี๋ยวผมจะสังเกตให้เพราะว่าเรามีด้วยกันสี่สูตรนะฮะมาแล้วเลี้ยวหลบน้ำมาครับ โอ้โหเข้าโค้งมา
ปืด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 
อ้าวคุณไปจำสลากมันนะครับคุณซานิสีทองนะฮะเป็นซานิชนะไปด้วยสกอร์สองคำถามต่อหนึ่งคำถามนั่นเองนะครับ
เออ โอ้
ซานินำอยู่สองต่อศูนย์เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้คุณเอาป้ายลงไปนะฮะ
อ๋อ ไม่ได้ค่ะ
วันนี้นะครับ Castrol Power One Ultimate เนี่ยมีทั้งหมดสี่สูตรสี่ขวดด้วยกันนะครับที่เห็นอยู่ในภาพเนี่ยนะครับสูตรแรกเลยนะครับเป็นสูตร สิบ ดับเบิลยู สามสิบ ครับเหมาะกับจักรยานยนต์ Honda สี่ จังหวะและอื่นๆนะครับสูตรที่สองครับเป็น Castrol นะครับ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ เหมาะกับจักรยานยนต์ Yamaha สี่ จังหวะและอื่นๆนะครับ สูตรที่สามเนี่ยถ้าใครชอบแบบ sport bike นะฮะวิ่งระยะทางไกลๆเนี่ยเหมาะเลยนะครับ สิบ ดับเบิลยู ห้าสิบ เอาไปใช้ได้เลยนะครับและที่สำคัญนี่ผมชอบ big bike นะฮะแบบเกียร์ automatic นะฮะเหมาะกับทางด้านของ ห้า ดับเบิลยู สี่สิบ นั่นเองเอาไปใช้กันให้อย่างเต็มที่เลยนะครับเหมาะหมดเลยนะครับมีทุกรูปแบบสำหรับน้ำมันเครื่อง Castrol Power One Ultimate ครับ มาเข้าสู่ challenge สุดท้ายกันเลยดีกว่าทั้งซานิและลีซอนะครับ challenge นี้เนี่ยมีชื่อว่า Ultimate Challenge นะครับจะให้ทั้งสองท่านเนี่ยนะครับหาของในบ้านให้ได้ตรงกับคำถามปริศนาของเรานะฮะ
สมมติเป็นจอจานก็แบบเป็นจานข้าวหรือเป็น
ก็จอจานก็จานก็ได้แต่มันออกจะดูแบบไม่ครีเอทีฟนิดนึงไง
อะไรอย่างเงี้ยเหรอ ใช่ปะ ก็จอจอจานก็เป็นเป็นเงี้ยเหรอ
อ๋อ
<laughs> ไข่เจียวไข่เจียวได้ใช่ก็ถ้าทอดทันก็เอาให้
โอ้โหคุณฟังดีเหมือนกันนะโอ้โหคุณอะ
ได้ปะได้ปะ
งั้นก็แล้วแต่คือแล้วแต่ลีซอร์เลยเพราะว่ามันเป็น
อย่าทำมืออย่างนั้นอย่าทำมืออย่างนั้น ไม่ได้
ซึ่ง
โจทย์ปริศนาโจทย์แรกของเรานะครับคุณสมบัติของ Castrol Power One Ultimate ขับขี่ได้อย่างราบรื่นและนิ่มนวลพยัญชนะตัว
อืม
แรกครับ
เกมคุณยากเหมือนกันนะคะ
คอควาย
คือตอนเนี้ยคอควายคุณรู้แล้วไงแต่คุณนั่งทำไมอะคุณไปหาสิของในบ้านน่ะ
เดี๋ยวต้องคิดก่อนว่าคอควายคืออะไร
เอ้า ก็มีอยู่แล้วไงก็คุณก็มีไงคอควายอ่ะ
เออผมมีผมผมเปิดได้ไหมอ่ะ
เอาละครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวรอรอกลับมากูว่าตรงนี้เขาไม่ใช้หรอก
วะ
กูว่าพูดไปเหนื่อยเลยฟรีเลยเนี่ย แล้วก็ตัดเข้าอ้าวเจอแล้ว
ยิ้
อ้า
วยิ้วยิ้วยิ้ว
เพราะฉะนั้นเมื่อกี้กลับมาพร้อมกันนะของซานิคืออะไรอ่ะ
ควาย
ทีมงานบอกสับสนกับกระทิง
มาก่อนมาก่อนผมมาก่อน
ทีมงานบอกสับสนกับกระทิง
กระทิงกระทิงอะไรที่มันหัวอย่างนี้กระทิงเขาต้องลูบไปข้างหน้าจ้ะหนูจ้าเรียนหนังสือด้วยจ้ะ
เออนี่ไงทีมงานเขาด่ามึงอะ
กระทิงครับ กระทิงกระทิงอย่างเงี้ยทรงกระทิงควายมันต้องตัวใหญ่
ควายนั่งอยู่ทางด้านซ้าย
ไม่ไม่ใช่อันนั้นกูคนคน
คุณเอาคุณโชว์ของที่คุณเอามาได้ไหม
อะไรวะ
ครีม
อ๋อ
เขาให้นะฮะให้ทางซานิแล้วก็ให้ลีซอเสมอกันหนึ่งหนึ่งอ่า
อ่าจัดไป
ถือว่าใช้ได้ใช้ได้นะฮะอ่ะโจทย์ข้อที่สองนะครับ
อะไรวะ ไม่กินข้าวได้บอกว่าตอนเนี้ย
มึงหยุดพูดก่อน
ก็กินก่อนดิ ตัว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 
คุณเป็นพิธีกรคุณต้องใจเย็นๆแล้วก็ควบคุมอารมณ์นะคะ
โจทย์ข้อที่สองนะครับน้ำมันเครื่อง Castrol Power One Ultimate สูตร สิบ ดับเบิลยู สามสิบ เหมาะกับรถจักรยานยนต์ Honda สี่ จังหวะ พยัญชนะนะครับสุดท้ายครับ
สระอะเหรอ
พยัญชนะคุณก็ไปสระอะ มาครับเอาลีซอมาก่อนเดี๋ยวรอโชว์เดี๋ยวรอโชว์เดี๋ยวรอโชว์ใจเย็น
แว่นยืมแว่นหน่อยทับถ่ายรายการอยู่ เดี๋ยวก่อน
ถ่ายรายการอยู่
หาของเล่นเกมอยู่
เออ
ก็คุณบอกสุดท้ายมันก็ต้องสุดนี่
อ่ะโชว์ขึ้นมาครับ
ไม่ใช่หรอ
โชว์ขึ้นมาว่าจะตี
ไม่เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงผมข้องใจนิดเดียวว่าซานิไปเอาแว่นใครมา
เดินลงไปอะบอกคือแม่เดินขึ้นมาแล้วแม่ก็ถามว่าเห็นลูกหน้างุนง่านเลยแม่ถามว่าทำอะไร
คุณคุณ เออ
เลยบอกว่าเล่นเกมเล่นเกมอยู่เลยบอกแม่ว่าไปเอาแว่นมาให้หน่อยอะไรนี่ไง
พยัญชนะตัวสุดท้ายคือจังหวะนะครับทีมงานบอกว่าคือหอหีบนะครับ หอหีบ
ฮะ
จังหัวหัว
เฮ้ยมันไม่ใช่ทีมงานมานี่ดิทีมงานมึง
คำเดียวเลยนะ
ทีมงานมึงมานี่ดิ
ขอคำเดียวเลยนะ มึงไปเรียนที่ไหนมา
นี่ไงของลีซอคือ หวน ตอนนี้สรุปว่าเกมนี้ลีซอชนะไปนะครับข้อสุดท้ายครับเครื่องยนต์ทำงานเต็มสมรรถนะพยัญชนะตัวสุดท้ายครับไปครับ หาสระอะมานี่ตีมือแตกเลยนะ
ไฟในห้องนอนจะสะท้อนแสงเงาสองเราเดินกอดกัน
อ่าคูณสามครับ อ่าโชว์เลยครับ
สวัสดีคุณโจเลยครับ
อ่าน้ำหอมถูกต้องของลีซออะไรครับ
หุย
ขวดผิดครับ
ไม่ใช่ครับ มันคือน้ำมันมะพร้าวครับ กินโชว์เลยอันเนี่ย
ใจเย็นใจเย็นถือว่าได้คะแนนคูณสามไปนะฮะแต่ว่าอันนี้คือ
เย้
เกมนี้ก็แปลว่าคุณชนะไปเพียงแค่เกมเดียวแต่ว่าซานิชนะ challenge ใหญ่ไปสองต่อหนึ่ง challenge นั่นเองนะครับวันนี้สรุปแล้วขอแสดงความยินดีกับซานิด้วย
เย้
ตอนนี้เดี๋ยวให้
ตอนนี้คุณโชคดีครับคุณจะได้ ไลน์ ไอ ดี ของผมไปนะครับเดี๋ยวผมจะให้คุณไว้
เอาไปเผาเหรอฮะ
<laughs>
ผมผมให้ทางซานิฝากผลงานนิดนึงครับ
ก็ผลงานตอนนี้ก็มี
ซานิซานิ
ทางนี้ทางนี้
เพลง อ๋อโทษโทษโทษ
มีแมตช์หน้าที่ต้องเตะนะครับก็เออ
โอ้ย นั่นลีซอ
มี YouTube ค่ะ มี YouTube Sunny Official ค่ะ มีรายการเอ่อ YouTube กับคุณโอ๊ตค่ะ จีบหนูหน่อยหนูอ่อยไม่เป็น แล้วก็มีรายการ YouTube ที่ทำกับเอ่อทางช่องวันเพลเกาเอ่อซันนี่เบาได้เบา แล้วนอกนั้นก็เป็นละครกับเอ่อซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ฝากดูได้ แล้วก็มีรายการอื่นๆ รายการ Sound Check อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนกลางคืนก็ติดตามดูได้ครับ
แล้ววันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณ
ไม่ให้กูฝากผลงานกูบ้างเหรอเนี่ย
หยอกหยอก
<laughs> ไม่ให้โอกาสเขาหรอ
ฝาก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 ดีมากครับแล้วผมก็ขอฝาก
ยังไม่ได้พูด
ก็ผลงานของผมก็โพลิเซโลครับเอ่อเรียกว่าสูงลิ่วเลยทีเดียวนะครับลังท้ายตารางอยู่ตอนนี้นะครับมีแข่งไป ห้านัดมีสองคะแนนนะครับ ก็ฝากติดตามด้วย
ยิงกี่ลูกแล้ว
ยังไม่ได้ยิงเลยครับเอ่อในห้าเกมนี้เนี่ยง้างเท้าอยู่ประมาณสักสามครั้ง นะครับผมฝากไว้ด้วยแล้วก็ผลงานต่างๆก็ติดตามได้ทาง Instagram นะครับซานิซีนะนะครับผม
เฮ้ยขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ของเขาคุณนี่อ่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านมากๆนะครับแต่ว่าสุดท้ายนี้นะครับผมขอฝากไว้นิดนึงนะครับทุกคนฮะการที่เราจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเนี่ยไม่ใช่อะไรก็ได้ใครก็ได้นะครับแต่เราต้องการช่างที่มีความเชี่ยวชาญมีความชำนาญในการดูแลรถของเรานั่นเองนะครับทุกคนฮะและที่สำคัญเลยครับที่ศูนย์บริการ Castrol Bike Point นะครับมีช่างที่ผ่านการอบรมมีความชำนาญมีประสบการณ์อย่างลึกซึ้งนะครับคือช่างของเราเนี่ยรู้หมดเลยนะครับว่าเครื่องยนต์ที่ออกสู่ตลาดมารุ่นใหม่ๆเป็นแบบไหนนะครับพอทราบแบบนี้แล้วเนี่ยเขาสามารถที่จะแนะนำให้กับทุกคนได้นะครับว่ามอเตอร์ไซค์ของเราเนี่ยเหมาะกับน้ำมันเครื่องแบบไหนเพราะว่า Castrol ของเราเนี่ยมีทั้งหมดสี่สูตรนะครับโอ้โหคุณนี่คุณก็ต้องเลือกเลยนะฮะบิ๊กไบค์สปอร์ตไบค์นะฮะยามาฮ่าสี่จังหวะหรืออื่นๆอะไรก็แล้วแต่เนี่ยช่างของเราสามารถแนะนำคุณได้เลยเพียงนิดเดียวสังเกตนะฮะ Castrol Bike Point นั่นเองครับมั่นใจเลี้ยวเข้าไปได้เลยครับเอาละครับวันนี้ต้องขอขอบคุณซานิและก็ลีซอนะครับที่มาร่วมสนุกกับรายการ Changsuek Challenge โดย Castrol Power One Ultimate นะครับวันนี้ขอบคุณซานิลีซอครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
อี พี หน้าห้ามพลาดนะครับจะเป็นแขกรับเชิญท่านใดจะเป็นนักกีฬาท่านใดเนี่ยติดตามได้นะครับ Facebook Castrol Motorcycle Thailand นั่นเองนะครับทุกวันพฤหัสบดีสองทุ่มตรงเป็นต้นไปวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
Castrol Power One Ultimate สมรรถนะที่น่าทึ่ง